เคยเห็นไหมครับว่านี่คือต้นอะไรเอ่ย มันดูมีความแปลกประหลาดอยู่พอสมควรนะครับ ต้นนี้อยู่ที่กองบัญชาการรถไฟนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ใครทราบว่าเป็นต้นอะไรก็ลองมาคุยกันบ้างนะครับ อืม มีดอกด้วย ลูกมันใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้คือมือ มือ ไม่ใช่ส้มโอแน่ๆนะครับ มาดูดอกกันนะครับ อืม คล้ายๆส้มโอนะครับ หรือว่าจะเป็นส้มโอ สายพันธุ์อะไรไม่รู้ ต้นพวกนี้ก็จะขึ้นอยู่เรียงรายนะครับ ข้างๆของกองบัญชาการรถไฟนะครับ ติดกับคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ น่าจะเป็นต้นเดียวกันนะครับ มากินข้าวเที่ยงที่สโมสรรถไฟดีกว่าครับ ไม่ได้มานานละ คนเยอะทีเดียว ทานข้าวก่อนนะครับ